สวัสดีครับ พบกับ SprutCAM เวอร์ชันสิบสอง นะครับผม เวอร์ชันนี้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ เราก็ผ่านมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะทำการ chamfer ตรงนี้เนาะ โอเค เริ่มได้เลยครับ ผมก็จะใช้นี่ครับ operation เดิม copy คลิกขวาแล้ว paste ลงครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนครับ เปลี่ยน tool เป็น Tool ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่เราจะทำ chamfer นะครับ โอเค นะครับ โอเค select ครับ แล้วกดโอเคได้เลย จากนั้นครับ เข้าที่ job assignment นะครับ job assignment ตรงนี้เนาะ เลือกชิ้นงาน อ่ะ โอเค ดึงขึ้นไปเลยครับ ปึ๊บ หนึ่ง โอเค จากนั้นครับ ผมลองกดที่ set แล้วกด run ดู อ่ะ ไปไหม ไปไหม ยังไม่รู้เนาะ โอเค เรามาดู simulation กันครับ สามารถเป็นไหม ปึ๊บ กด play นะครับ โอเค ปึ๊บ โอเคครับ นี่ครับ ก็เป็นการ set up ค่าง่ายๆนะครับ ในการทำ chamfer เนาะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วต่อไปเราจะมาพบกัน อี พี ที่ ยี่สิบสอง ครับ